จากข้อมูลของ ไลน์แมน วงในและศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าปริมาณการสั่งอาหารไปยังที่พักหรือตลาด Food Delivery ครึ่งแรกของปีนี้จะมีการหดตัวลงร้อยละ แปด เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นการปรับสมดุลตามบริบทและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากโควิดคลี่คลาย ซึ่งส่งผลต่อผู้ที่อยู่ในห่วงโซ่ธุรกิจในมิติที่แตกต่างกัน ได้แก่ ผู้ประกอบการร้านอาหารกลับมาพึ่งพารายได้จากการขายภายในร้านมากขึ้น แต่การใช้ช่องทาง Food Delivery เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และกระจายความเสี่ยงยังเป็นสิ่งจำเป็น จำนวนไรเดอร์บนระบบที่ปรับลดลงน่าจะเป็นผลดีต่อไรเดอร์ที่เหลืออยู่บนระบบ เนื่องจากเป็นการลดแรงกดดันในการแข่งขันกันรับออเดอร์ ทำให้มีโอกาสที่ไรเดอร์หนึ่งคนจะได้รับจำนวนออเดอร์เฉลี่ยสูงขึ้น ทางฝั่งของผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม ซึ่งได้เตรียมรับมือสถานการณ์ดังกล่าว โดยการปรับและกระจายพอร์ตธุรกิจไปเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง รวมถึงการขยายขอบเขตการให้บริการไปยังกลุ่มธุรกิจประเภทอื่นมากขึ้น และแม้ว่าช่องทาง Food Delivery ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทั้งผู้บริโภคและผู้ประกอบการร้านอาหาร แต่การรักษาความถี่ในการสั่ง รวมไปถึงคุณภาพ และการมุ่งเป้าที่จะเพิ่มโอกาสการทำกำไร ยังคงเป็นโจทย์ท้าทายที่สำคัญสำหรับธุรกิจ Food Delivery ในระยะข้างหน้า
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ